ชูมือค่ะ
คราวนี้เอียงตัวไปทางซ้ายนะคะ นับหนึ่งสองสามกลับมา สองสาม ขวาเอียงค่ะ สองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะโอ้ทุกคนเก่งมากค่ะคราวนี้อย่าเพิ่งนั่งนะคะอย่าเพิ่งนั่งค่ะอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งเรายังไม่ให้นั่งเราจะอ๋อใครใครปวดหลังนั่งก่อนได้ค่ะเราจะให้โยกย้ายใส่สะโพกกันนิดนึงอ่า เราจะมีท่าสี่ท่านะคะท่าแรกท่าแรกให้ทุกคนชูมือขึ้นมาค่ะ
นั่งก่อนก็ได้ค่ะโอเคคนไหนเมื่อยนั่งก่อนได้
ขึ้นมานะคะ
เอามือขึ้นไหวไหม
แตะกันค่ะอย่างนี้ อ่านับ
มันปอบอะค่ะปอบ
สองสาม
ค่ะทั้งทั้งสองเลยค่ะทั้งสอง
หนึ่งสองสาม
สี่
อ่าต่อไปนะคะเราจะบินแล้วค่ะ
เป็นไก่เป็นไก่เป็นท่าไก่ไก่
ปีกไก่ค่ะ
กุ๊กไก่ไก่
ปีกไก่
ปีกไก่ปีกไก่
ตีปีก
สองสามสี่อ่าท่าแรกยังไงนะคะไหน
ท่าแรกอ่ะกด
ท่าแรกท่าแรกท่าแรกค่ะ
สองสามสี่
อ่ะท่าที่สองตีปีกค่ะ
สองสามสี่
อ่าเก่งมากค่ะ
ใส่สะโพกหน่อยค่ะ
ใส่สะโพกเลย
หนึ่งสอง
ที่เลยค่ะ
ห้าค่ะ
สนใจจะสนใจจะมานำไหมคะ มานำได้นะคะ เชิญมาร่วมได้นะ นำได้นะคะ อ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ ท่าไก่
สามสี่อ่ะ ใส่เลยค่ะใส่เลย
ท่าที่สี่เราให้ปรบมือกี่ครั้งค่ะท่าที่สี่นะหนึ่งสองสามสี่มากค่ะเอาเริ่มจากนะคะเริ่มจากท่าแรก หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ปรบมือสี่ครั้ง
สองสามสี่อ่าเราจะให้
อ่ะอ่ะเพลงเลยค่ะ มาร่วมสนุกกันข้างหน้านี้ก็ได้นะคะ ข้างหน้าได้นะคะ อ่ะแล้วก็ถ้าเป็นแบบผู้หญิงนะคะก็ตามสบายเลยเชิญเลยค่ะ คุณพี่คะมา มาเลยค่ะ อ๋อได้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 เก้าอี้ก็ได้ค่ะสามสี่หนึ่งสองสามสี่สามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าอ่ะพร้อมค่ะอ่ะที่เหลือปรบมือค่ะปรบมือว่าให้ดีๆนะคะสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ดื้อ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 มาเร็วเร็วขึ้นแล้วค่ะอย่าอย่าผิดนะคะอย่าผิดท่านะเก่งมากเลยค่ะ